สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On the Way รายการที่จะ On the Way พาทุกคนไปอัปเดตทุกเทรนด์แล้วก็ไลฟ์สไตล์สุดฮิตเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ และทุก gen นะคะ ก็จะได้สนุกสนานกับความ in trend ในรายการของเราด้วย
ใช่แล้วเอาใจฮิปสเตอร์สุดๆใช่แล้วครับอ่ะเอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปอัปเดตกับช่วงแรกเลยครับ
ถูกต้องเลย
ช่วง Around the Pop ครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้า
โอ้โห จะบอกว่าช่วง Around the Pop เนี่ย มันถือว่า around จริง ๆ นะคุณ
ทำไมอะฮะ
มันเป็นอะไรที่แบบ in trend สุด ๆ มาก ๆ คือตอนนี้ไปเจอสิ่งหนึ่งมา ที่ถือว่าแบบ
อืม
เฮ้ย มันมหัศจรรย์เหมือนกันนะ in trend สุด ๆ เลยตอนนี้ คือมันมีช่างภาพจากโตรอนโตเนี่ยเขาก็แบบพยายามที่จะทำผลงานตัวเองออกมาเป็น
อืม
portfolio
อ่าฮะ
แล้วเขาแบบเป็นช่างภาพแบบแนว conceptual ทั้งทีแล้วเนี่ย คือ portfolio ของเขาเนี่ยจะต้องแบบไม่ธรรมดา เพื่อจะสื่อถึงความเจ๋งของตัวเอง
เหรอฮะ
เลยทำออกมาเป็น USB thumb drive
อ่าฮะ thumb drive
เออ thumb drive ดูแบบดูธรรมดาเนาะธรรมดามากเลยอะ
ปกตินี่ แล้วทำอะไรได้อะฮะ
แต่คนนี้เนี่ยจัสตินพอร์เซนเนี่ยเขาไม่ธรรมดาไงเขาก็ทำเป็นแบบเป็น thumb drive จริงๆ
คือเป็
เป็น thumb คือนิ้วโป้งเนี่ย
น thumb เป็นนิ้วโป้งเลยเหรอฮะ
เป็นนิ้วโป้งแล้วเป็นนิ้วโป้งของเขาเอง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคือมันเป็นรูปนิ้วโป้งของเขาเองเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าคนที่แบบเอาไปใช้หรือคนที่อยากได้เนี่ยจะรู้สึกถึงความเจ๋งของมันหรือเปล่าหรือจะรู้สึกแบบ
อ่าฮะ หรือว่า
<gasps> นิ้วโป้งมันหลอนอ่ะ
ถ้ามันวาง อยู่แยกๆของมันอย่างเดียวมันเป็นนิ้วโป้งแบบ
เออ มันดูหลอนๆนะใช่ใช่ใช่แบบนั้นอ่ะเจ๋งปะล่ะ
หลุดออกมาอย่างนี้นะ เออเจ๋งนะฮะ
ไม่ธรรมดาอืม
พูดถึงของผมบ้างดีกว่า
อืม
อ่ะคุณเคยเห็น Apple Watch อยู่แล้ว เคยไหมที่มันเป็นนาฬิกา
อ่ะอ่ะ
Apple ทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
อ่ะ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 
อันนี้เนี่ยฮะมีศิลปินคนหนึ่งซึ่งเขาทำออกมาล้อเลียนนะ Apple นี่เขาจะไฮเทคทุกอย่างใช่ไหม่
ใช
อันนี้มาในคอนเซ็ปต์ super low-tech เลยคุณ
มันเป็นยังไงอ่ะ
คือ low-tech มาก ๆ นะฮะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะฮะ ที่บอกว่า low-tech เนี่ยมัน low-tech จริง ๆ อันนี้เนี่ยมันเป็นงานออกแบบของฮิเนะมิซูชิมะซึ่งเขาเป็นศิลปินนักวาดภาพประกอบแบบ needle filter ครับผม นาฬิกาของเขาเนี่ยเป็นนาฬิกาที่แบบ อย่างมันจะมี serial number นะ แต่ serial number เนี่ย เป็นปะเอา
แบบกวนกวนกวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ต้องดูหน้าของเขา
ดูการแต่งตัวของเขาซะก่อน
ใช่ผมว่า
ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ
art มากจริง ๆ เขาคือผลงานศิลปะเดินได้อะ
ถือว่าเราได้แบบได้นำอะไรมาเสิร์ฟคุณผู้ชมที่แบบเฮ้ยบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมีคนประเภทนี้อยู่ด้วยเหรอ
ใช่ นั่นน่ะดิฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยถือว่าคนเนี่ยหลุดกรอบเยอะมากเลยนะ
แต่จัดให้ ต้องเป็นแบบนี้ละคุณมันถึงจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาแบบไม่เหมือนใคร
เจ๋ง ใช่แล้วครับ เฮ้ยพี่อ้อทำอะไรอ่ะ
ฮะ เอาไม่เห็นเราทำอะไรอยู่กำลังปั้นดิน
แล้วนี่คุณปั้นเป็นตัวอะไรอยู่อ่ะ
กำลังจะพยายามปั้นงู โอ้ไม่ต้องปั้นหนิงูนี่ใช่ไหม
เออ <laughs> หยิบจากหัวเหรอ
ใช่
แต่
กินปั้นเลย
ทำไมงูมีตัวแค่นี้ล่ะนี่คุณเล่นค่อยๆเล่นมุกทีละมุกสิผมตามไม่ทัน เอาว่าวันนี้นะฮะช่วง Gen Merge นะครับผมเราจะพาไปพบกับสตูดิโอที่เก่งทางด้านงานปั้นนะครับผมกับสตูดิโอนี้เลยละมุนละไมฮะไปพบกับช่วงนี้เลยครับ ช่วง Gen Merge Inspired by Soda สิงห์ครับ
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับคุณหนามคุณไหมนะฮะ และนี่คุณหมิงฮะ <laughs> มาไกล สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องเลิกเล่นมุกกันก่อนนะฮะ ละมุนละไมเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเหรอครับ
ก็จริงๆแล้วเป็นงานตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ที่คณะสถาปัตย์จุฬาค่ะเนี่ยเราเลือกเอกเซรามิกด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เราก็ได้ทำผลงานตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนอยู่ แล้วก็ตอนนั้นพี่หนามกำลังทำ thesis ตอนปี 5 ก็คือทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ
อ่าฮะ
การเคลือบสีบนดินขาว แล้วไหมตอนนั้นไหมอยู่ปี 3 ไหมก็ทำโปรเจกต์เซรามิกที่เกี่ยวกับแบบเรื่องของการตกแต่งลวดลายอยู่บนดินว่าสามารถสร้างลวดลายสร้าง
ครับ
texture สร้างสีสันให้กับดินได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คิดดูว่าชอบไม่ชอบอ่ะ ดูสร้อยคอซะก่อน
<laughs>
สร้อยคอนี่คือออกแบบเองทำเองเลยป่ะคะ
ใช่ใช่
ใช่
เราทำไมถึงแบบเรามาหลงไหลชื่นชอบในงานเซรามิกอะคะ
ผมทำเซรามิกมาตั้งแต่ช่วงประมาณปีต้นๆคือสักประมาณปี2ปี3สนุกแล้วเราก็ได้พัฒนาต่อยอดทดลองไปเรื่อยๆมันสามารถเอาพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าใหม่ๆที่เป็น
ที่เรายังไม่เคยเห็นว่าในตลาดมันสามารถทำได้ในแบบนี้
เออ เออ
คือเซรามิกคือทำมาจากดินเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ก็คือจำเป็นไหมฮะว่าต้องเป็นดินประเภทไหน
ใช่คือจริงๆแล้วเซรามิกคำว่าเซรามิกเนี่ยครับก็จะมีดินคือแบบสามประเภทใหญ่ๆ
อืม
เอาเป็นว่าที่เราใช้อ่ะคือเรียกว่า porcelain porcelain จะเป็นดินเนื้อขาวอย่างนี้
ครับ
อืม
ใช่ขาวแล้วก็จะสีนวลแล้วก็ถ้าบางมากๆก็จะโปร่งแสงด้วยปกติเขาใช้กันอ่ะใช้กันแต่ในโรงแรมจานชามหรือ
ในระบบอุตสาหกรรม
ใช่เขาไม่ค่อยมีคนที่ทำงานเป็นลักษณะเป็น
อ่าฮะ
handcraft หรือเป็น porcelain เท่าไหร่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่มี look and feel นี้ยังไม่มี channel นี้ในตลาดเราเลยลองทำอันนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วทั่วๆไปที่เราเห็นในประเทศไทยก็จะเป็นดินอีกประเภทหนึ่งซึ่งเรียกว่า stoneware
อืม
ซึ่งจะเป็นสีครีมครีมหน่อยที่เราเห็นว่าเขาขายกันในท้องตลาดทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสีครีมครีมไม่ใช่สี
อือฮึอ๋อแต่นี่คือ
ใช่ใช่
ขาว
จะเป็น porcelain อย่างเดียว
ใช่ส่วนใหญ่เป็น porcelain ทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะเอามาตกแต่งเคลือบสีในวิธีการแบบต่างๆในแบบของเรา
ใช่
งาน handcraft ที่เราทำออกมาเนี่ยฮะจะเป็นงานประเภทไหนบ้างเหรอครับอย่างที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ก็คือจะเป็นพวก
จะเป็น tableware เป็น tableware
tableware
เป็นทั้งของใช้แล้วก็ของประดับตกแต่งบ้านค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะมีชุดจานชามอย่างพวกนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็น3ใบ3ใบอย่างเงี้ยครับจะเป็นการตกแต่งแบบเดียวกัน
อันนี้คือเราจงใจที่จะทำให้มันไม่ต้องสมมาตรกันคือ
ใช่ใช่ shape
shape จะ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นแบบ
shape จะเป็นแบบ organic shape ก็คือเป็น shape โดยธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยครับ
แล้วแบบเนี้ยเวลาตอนเราเอาไปขายอ่ะคนที่เขามาซื้ออะฮะ
มีส่วนตัวด้วย
ครับ
เขาชอบไหมเขาชอบแบบที่มันดูแบบไม่เป๊ะ
ชอบเขาชอบคือจริงๆแล้วคนที่มาหาเราอ่ะก็ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่รู้ว่าสไตล์เราเป็นแบบนี้การทำงานแบบนี้ mood and tone ของแบรนด์เราเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เราก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเราประมาณนึงแล้วเทรนด์ใหญ่ของโลกของตอนนี้ครับก็คือ
ใช่
craft trend มันก็กำลังมาแล้วก็กระแสของการทำของแบบ custom made ว่ามันเป็นของเฉพาะของบ้านเขาของร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังมา
อ่าฮะ
แล้วอย่างที่บอกว่าคือกระแสของ handcraft มาพอดีด้วยเนี่ย คือเราแบบเรารู้ว่ามันกำลังมาเราก็เลยไปเรียน หรือว่าเราแบบเอ้ยเราชอบอยู่แล้วเราไปเรียนแล้วแบบเทรนด์มันก็เข้ามาพอดี
ชอบในสไตล์ handcraft มาตั้งแต่แรกตั้งแต่เราสตาร์ทอย่างเงี้ยพอเริ่มทำเราเริ่มขยายแบรนด์ปุ๊บมันก็ผนวกพอดีกับเทรนด์มันมาด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยยัง keep on ในสิ่งที่เราทำต่อไปและขยายตลาดให้มันมากขึ้นเพื่อจะได้ครอบคลุมตลาดได้ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบทำงาน7 วันเลย เราเคยรู้สึกแบบเหนื่อยไหมท้อไหมหรือเคยเจอปัญหา
อื ม
มันก็มีบ้างครับมัน
เหนื่อย
ใช่
ปัญหาทางเรื่องเทคนิคมันก็จะเยอะเหมือนกันเพราะว่าการทำเซรามิกคือปั้นเสร็จต้องตากแห้งตากแห้งต้องเผาอะไรครับมันจะมี
อืม
ขั้นตอนเยอะ
ปัจจัยบางอย่างที่เราจะไม่ได้ควบคุมได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ก็อาจจะ
ใช่ มีในเรื่องของเตาของการแบบการใช้ไฟการเคลือบสีแบบเนี้ยค่ะแต่ละอย่างมันก็จะมีแบบมีจุดเล็กๆน้อยๆที่เราก็จะต้องคอยแก้ปัญหาในทุกๆครั้งอยู่แล้ว
อย่างเตาอย่างอะไรพวกนี้มันทำให้เกิดผลเสียอะไรต่องานของเราเหรอฮะ
เตาเหมือนเป็นหัวใจของการทำเซรามิกสมมุติว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เราจุ่มสีน้ำเงินเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาเข้าไปเผาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอุ้ยวันนั้นเกิด error อย่างเช่นแบบไฟตกขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าอะไรก็ตามขึ้นมาอย่างเงี้ยสีที่ออกมาก็จะไม่เหมือนเดิมแหละ อันสีน้ำเงินที่มันเคยไหลเป็นอย่างเงี้ยก็จะอาจจะไม่เหมือนเดิมสมมติว่าช่วงไหนที่
หรือแบบว่าฝนตกแล้วแบบงานไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ย
งานก็จะแห้งช้าๆนิดนึงแทนที่เราจะได้เผาวันนี้เราอาจจะต้องรออีก1วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีปัจจัยภายนอกบ้างพอเราทำทุกวันเรายิ่งเหมือนเราก็ยิ่งฝึกนะว่ายิ่งฝึก
มีประสบการณ์มาก
เราก็จะรู้ว่าเราแก้ปัญหานั้นยังไงยังไงใช่
อ่ะแล้วเหนื่อยไหมเวลาเราเจอปัญหาแบบนี้
ก็มีเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ย
ก็มีเหนื่อยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันผ่านไปได้เรายังสนุกกับการแบบว่า
ยังทำมันได้อยู่ทุกๆวัน
เราก็สนุกกับมันด้วย
ยังสนุกกับมันด้วยอะไรอย่างนี้ยังสนุกกับมันที่มันเป็นงานของเราแล้วมันก็เป็นธุรกิจของเราด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
อันนี้นี่ทำกันมากี่ปีกันแล้วครับเนี่ย
ประมาณ2 ปีค่ะ
ถามอายุเขาไหมเขาทำมา2 ปีเขารู้ไหมเขายังเด็กอยู่เลยนะอย่างคุณใหม่เท่าไหร่นะคะ
22ค่ะ
22คิดดูนี่คือจบมาปุ๊บทำเลยใช่ไหม
22 นี่คือ
คือเราเริ่มทำตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่แล้วก็เริ่มมีแบรนด์ขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย
หรือว่ายังเรียนอยู่ป่ะฮะ
และอย่างคุณหนามอะคะ
24ครับ
ยังเด็กกันทั้งคู่นะฮะ
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรง
ผมว่าดีที่เด็กเดี๋ยวนี้ แบบหมายว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็ไปทางนั้นได้เร็วกว่าเด็กรุ่นก่อนๆที่
สมัยก่อน
ทำอะไรต้องดูเรื่องเงินเป็นหลักก่อนไงกว่าจะค้นพบตัวเองก็แก่แล้วแต่เดี๋ยวนี้คือผมดีนะผมชอบ
เด็กใช่ไหม แก่ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ได้บอกว่าที่นี่เนี่ยมีเปิดเวิร์กช็อปด้วยคือให้คนข้างนอกเข้ามาทำได้ด้วยเหรอคะแล้วแบบเวิร์กช็อปเราต้องทำอะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเวิร์กช็อปเลยดีกว่า
ได้เผื่อคุณจะแบบเจอสิ่งที่แบบคุณถนัด
ที่ฉันฝันเนี่ยเหรอ
ใช่อ่ะงั้นไปเริ่มทำดีกว่า
ปกติปั้นนะเผื่อจะปั้นดิน
โอเคค่ะ
โอเคไปครับไป
แล้วขึ้น คน
โอ้โหคุณ
เล่นหมาปะแป้งมา
มือขาวมากนี่ใช้กวนอิมป่ะฮะ
ไม่ได้ใช้กวนอิม
ใช้อะไร
กวนเองที่บ้าน
ใช้กวนเอง
ใช่
ไม่นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ
นี่เรียกว่าการนวดดินครับเรานวดดินเพื่อให้แบบว่ามันมีความชื้นที่เหมาะสมในการปั้นแล้วก็ไล่ฟองอากาศออกมาจากเนื้อดินคือเราจะไม่ให้มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในครับเพราะว่าฟองอากาศจะทำให้เมื่อเราเผางานไปแล้วมันจะงานมันก็จะระเบิด
ฮะ
จริงเหรอ
ใช่งานมันก็จะระเบิดเป็นเสี่ยงๆเลยใช่ถ้ามีอากาศข้างในเราเลย
ถ้ามีฟองอากาศก็แตก
ไม่อยู่ในเตา
คือระเบิดนี่คือไม่ใช่ดินเป็นเสียงนะคุณคือตึกเนี่ยระเบิดเป็นเสียงเลยฮะนี่คือเขาสร้างตึกมารอบที่3แล้วเขาบอก
ใช่
ถึงว่าทำไมต้องมาปั้นข้างบน
เออ
เฮ้ยโอ้ยไม่ได้ระเบิดข้างในเตาใช่ไหม
งานแตกครับ
เราก็
งานก็จะแตก
เริ่มแบบ
งานแตก
งานก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวสักพักนึงก็จะระเบิดแล้วเนี่ยระเบิดแกออกไปจากตึกเนี่ย
แล้วดินไหนนวดง่ายสุดอะฮะ
ใช่ stoneware ง่ายครับ stoneware ง่ายแล้วก็ porcelain ก็จะมีความยากอย่างนี้แหละคือมันก็จะมีความเหนียวที่
เหนียวความหนืดการขึ้นรูปก็จะยากกว่าดิน
อืม
stoneware ด้วยค่ะ
แล้วถ้าดินแดงนี่มันเป็นยังไง โอ้ดินแดงก็เราติดจริงเฮ้ย
เสร็จแล้วทำให้เป็นกลมๆอย่างนี้ตบไปตบมาอย่างนี้ตบตบมา
ไปตกมา
นี่ตบไปตบมา
จะรู้ได้ไงว่ามันไม่มีอากาศแล้วอะฮะ
ปกติแล้วเราต้องนวดประมาณแบบ50 ครั้งขึ้นไป
ทีนี้พอปั้นเป็นกลมๆเสร็จปุ๊บเรา ล้างมือเรานิดนึงให้มือเราแบบว่าสะอาดนิดนึงครับตอนนี้มือเราจะมีดินติดใช่ไหม
อ๋อ
เราพยายามให้มือเราแบบว่าเรียบๆหน่อยนึงแล้วเราจะมาเริ่ม pinching กัน
ฮะทำอะไรนะคะ
เรียกว่าเทคนิคการ
ทำอะไรฮะ
pinching ครับ pinching ภาษาอังกฤษ
พินชิ่ง
pinching pinching คือการปั้นจากดินก้อนแล้วก็ขึ้นมาเป็นรูปสู่ถ้วยหรือจานอะไรอย่างนี้
ใครทำอะไร
ดีมากครับคุณโจโต้
เราก็จะเอาดินไว้ในมือที่ไม่ถนัดนะก็คืออย่างเช่นมือซ้ายสมมติเราไม่ถนัดมือซ้ายก็ไว้ในมือซ้ายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอานิ้วโป้งวางอย่างนี้ นะครับนิ้วโป้งของมือที่ถนัดวางอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
แล้วก็ค่อยกดลงไปอย่างนี้
สอนยังไงอะครับเปิดเวิร์กช็อปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งการเปิดเวิร์กช็อปของเราในแต่ละครั้งเราก็จะมีธีมในการสอนแต่ละครั้งที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่า
อ่าฮะ
ครั้งนี้เราจะมีเทคนิคอันนี้มานำเสนอ
อืม
เท่าที่เคยผ่านการจัดเวิร์กช็อปมาก็จะมีแบบสอนทั้งการ painting การทำเป็นแบบว่าช่วงของขวัญเทศกาลคริสต์มาสอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เป็นเทคนิค slab building
slab building นี่คืออะไรอะคะ
slab building ก็คือการขึ้นรูปดินจากเป็นแผ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าพอเป็นแผ่นเสร็จทีเนี้ยแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาตัดแล้วก็ประกอบเหมือนเป็นกระดาษขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบว่าเทคนิคผลงานเช่นแบบการทำเป็นกล่อง
แบบไหนคะ
การทำเป็น
จาน
จาน การทำเป็นถ้วยตรงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้ก็ slab building เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้นี่คืองานของน้องที่เขามาเวิร์กช็อปเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มีคนทำสิ่งที่ซับซ้อนเหมือนกันอย่างเช่นการน้ำชาอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้แบบว่าหลายหลายส่วนมากเลยประกอบกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋ออันนี้ก็ที่บอกว่าทำเป็นแบบ
เป็นเหมือนเป็นแผ่น slab building ใช่
เป็นแผ่นแล้วมา
ใช่แล้วก็เอามาม้วนต่อกัน
แล้วมาต่อกันอันนี้ม้วนนี้มีส่วน body ส่วนตัวส่วนกรวยกาส่วนหูส่วนฝาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ นักเรียนก็มีความพยายามเหมือนกันอันนี้เป็น
เป็นที่
ถ้วยน้ำชาที่มีที่กรองชาอยู่แล้วข้างใน
แล้วทำไมชิ้นนี้มันแตกอย่างเงี้ยครับ
ปกติแล้วบางทีถ้าเกิดว่าแบบมันมีความแห้งในอากาศหรือถ้ามือเราแห้งเกินไปเนี่ยครับหรือว่าเราแบบ ไม่มีสมาธิพอตอนปั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดความแบบแตกได้แต่ว่าผิวพวกนี้เราสามารถเก็บได้ตอนหลังเมื่อมันแห้งกว่านี้คือแตกคือข้างในไม่แตกนะใช้ได้แต่ข้างนอกเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
surface อย่างนี้
เป็นลวดลาย
ใช่บางทีก็เป็น character
ของดินเฉย
อ๋อ
ของมันด้วย
แบบบางคนก็อาจจะชอบแบบไม่ต้อง
เก็บ
แปลก
เก็บนะ
ๆใช
มันไว้ใช่ใช่
ขอแบ่บขอแตก
ใช่
ใช่เก็บมันไว้
ใช่
ๆแล้วอย่างนี้คือแบบกระแส handcraft มันมาใช่ไหมคะแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยกระแส handcraft มันหายไปเรายังคงทำธุรกิจนี้อยู่ไหมคะ
จริงๆแล้วการทำธุรกิจแบบนี้มันเหมือนเราสตาร์ทกับตัวเองก่อน
อืม
ว่าเราเฮ้ยเราชอบทำอะไรเราทำแล้วรู้สึกว่านี่เป็นงานที่เราสามารถทำเป็นอาชีพได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เมื่อเราเริ่มจากจุดนั้นแล้วทำให้การทำงานของเรามันแบบว่าก้าวหน้าขึ้นไปได้ตลอดอย่างนี้ไงถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา base on ตัวเราเองอย่างเงี้ยเราก็สามารถพัฒนางานตัวเองให้มันแบบว่าเฮ้ยเข้ากับเทรนด์นั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือเทรนด์มันเป็นสิ่งที่แบบว่า
อืม
ๆอืม
ไม่ใช่ว่าแบบพูดว่าเอ้ยสีแดงคือสีแดงสีแดงเสมอมันมีแบบ variation ของมันเยอะอยู่ที่ว่าเราอ่ะ based on ตัวเราแล้วเราจะเอาตัวไปไว้ในช่องไหน
เราเลือกเทรนด์อันนั้นเอามาใช้ได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มาปรับให้เข้ากับ
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
ธุรกิจของเรา
ใช่ใช่
ใช่ประมาณนั้นครับ
อ่า
เทคนิคใหม่ๆที่เราจะเอามาเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็คอลเลกชันใหม่ๆที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำทุกๆกี่เดือนอะไรเงี้ยครับ
คอลเลกชันเนี่ยจะเกิดจากแบบว่าสิ่งที่เราแบบว่าทดลองเป็นประจำพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทดลองแล้วมันได้ผลยังไงเราก็จะเอาจุดนั้นมาพัฒนาเป็นคอลเลกชันใหม่ได้
โอ้
โห ไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วคุณเอาอะไรไปปิดตานะนี่มันที่กองชาไม่ใช่เหรอคุณ
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าวันที่สอง ไหนไหนไหนของโยไหนของโย
ผมยังไม่รู้เลยว่าไหนของผม
แน่นอนสิไม่รู้อยู่แล้ว
เพราะผมทำไม่ได้
ไม่ได้ปั้น
<laughs> คุณนี่เก่งเนาะ
แน่นอนฉันเป็นผู้หญิงสวยและเก่งมาก
ใช่แบบมีการหัตถการด้วย
หัตถกรรม
หัตถการมันแพทย์เนาะ
porcelain คือดินขาวที่มีคุณค่าในตัวของมันเองครับแบบว่าเมื่อเราเอามารวมกับเคลือบที่เราใช้อย่างนี้ทำให้เคลือบที่สีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสีที่พิเศษสีจะสว่างสดใสกว่าในเคลือบดินแบบอื่นๆอย่างนี้ครับยิ่งบางก็จะยิ่งโปร่งแสงน้ำหนักก็จะเบาแต่ว่าจะมีความแกร่งและแข็งแรงเวลาที่เราใช้เสียงมันก็จะกังวานกระทบกันแล้วมันก็จะกังวานมันก็จะมีความแบบว่า ยิ่งกว่าอย่างนี้ ก็วางแผนให้ละมุนละไมค่อยๆขยายขึ้นไปครับเราตอนนี้ในปีนี้เราขยายตลาดมากขึ้นเป็นตลาดของ tableware มากขึ้นแล้วก็มีตลาดของ decorative ที่ขยายมากขึ้นด้วยอย่างนี้เราพยายามจะเพิ่มกำลังผลิตให้มากขึ้นและก็ตอนนี้ก็เราวางแผนที่จะไปสู่ตลาดต่างประเทศครับ
คือว่าตอนนี้ทางละมุนละไมก็คือยังไม่ได้มีหน้าร้านที่ไหนนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกที่จะออกตามงานแฟร์ต่างๆ หรือว่างานอีเวนต์ซึ่งสามารถที่จะมาเจอเราได้โดยที่
ด้วยและดูของจริง
มาดูข่าวสารของเราว่าเราจะไปออกงานที่ไหน หรือว่าเลือกชมสินค้าได้จากในเพจ Facebook หรือว่าใน Instagram นะคะ
วันนี้นะฮะถือว่าได้ข้อคิดดีๆไปเยอะเหมือนกันนะเทรนด์ถามว่ามีความสำคัญไหมมีความสำคัญ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วความเป็นตัวเองสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราถนัดเนี่ยสำคัญกว่าแล้วเทรนด์เราค่อยมา adapt ให้เข้ากับมัน
จริงคือว่าเราพยายามที่แบบหาตัวเองให้เจอแล้วแสดงผลงานออกมาให้เป็นตัวของเราเนี่ยให้ชัดเจนที่สุด
ครับ ใช่แล้ว
เสร็จแล้วก็เทรนด์มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็แบบมันผสมผสานผนวกกันมันก็จะกลายเป็นแบบผลงานที่ดีที่สุดได้
ถ้างั้นผมจะให้รางวัลคุณโดยเครื่องดื่มที่ผมจะทำให้คุณเอง
อะไรอะ คืออะไร
วันนี้นี่มาไกลนะฮะ
นี่มันสีน้ำเงินเลยทีเดียว
มาไกล
มาไกลจากที่
ฮาวายชื่อเมนูว่า Blue Hawaii ครับนี่
นี่ฝีมือโยชิเนี่ยอ้อจะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้นี่แล้วใส่สับปะรดด้วยมันจะได้แบบว่าฮาวายฮาวายนี่เดี๋ยวที่ขาดไปไม่ได้ ต้องใส่ความซ่า
โอ้โห โอ้โหเสียงซ่าเลยอะได้ยินอะเสียง ฟองจากโซดาเนี่ย
อันนั้นแหละฮะก็ใครนะฮะที่ชอบสไตล์นี้ชอบการปั้นชอบการ
อืม
ทำ porcelain นะครับผมก็มาที่นี่ได้นะที่ละมุนละไมครับไม่ไกลเลยอยู่ตรงศาลาแดงนี่เอง
อืม ใช่แล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาก็ได้เหมือนกัน
ใช่ฮะ กลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับช่วง So in Trend ครับผม ช่วงนี้เนี่ยจะอัปเดตทุกเทรนด์ในโลกโซเชียลนะฮะเอาเป็นว่าไม่ต้องดูมือถือเลยเดี๋ยวพวกเราอัปเดตให้
เสิร์ฟให้ถึงหน้าจอที่บ้านเลย
ใช่แล้วครับผมมาที่คลิปแรกของผมเลยนะฮะกับศิลปินคนเดิมฮะคุณฮิเนะมิตซูชิมะ
นี่คุณถูกใจเขามากเลยเนี่ย
ใช่เจ๋งมากก็ตุดปลาหมึกตัวนั้นไง อ่ะก็ต้องดูนะฮะเนี่ยคุณต้นอ้อคุณลองดูคลิปเลยนะฮะ
อ่า
เขาจะมีปลาหมึกแล้วเขาจะทำเป็น stop motion ใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราพูดถึงงาน handcraft ปุ๊บตัวปลาหมึกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในงาน
อ่าอ่าอ่า
handcraft นะแล้วเขาเอามาทำเป็น stop motion ว่าตัวปลาหมึกเนี่ยกำลังทำงาน handcraft อยู่
โห คิดได้ไงเนี่ย
เจ๋งมากแล้วลองดูเป็นคลิปที่น่ารัก
อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วแบบ คือต้องใช้ความพยายามความ art ความแนวความทุกอย่างนะฮะ
ความแนวจริงมันเป็นความแนวของเขามากเลยนะ
ใช่ อือฮึ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช่ว่าผมชอบมากเลยนะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ ที่จะบอกว่าของโตโน่ก็มีเหมือนกันนะ
อือฮึ
คือพูดถึงอะไรที่เก็บคับคราฟไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟใช่เป็นปลาที่เป็นผู้ชาย
ใช่
ไม่ใช่ไปถึงงาน handcraft ไปแล้วเนี่ยโตโน่ขอพูดถึงความตั้งใจและก็การฝึกฝนของคนเกาหลีสักนิดนึงดีกว่า
อ่า เขาทำอะไรเหรอฮะ
คือคนนี้เนี่ยชื่อว่าซอกบุญแล้วเขาไม่
ตอกบุญ
ซอกบุญนั่นแหละคุณ
ตอกบุญนี่เขาเป็นลูกครึ่งไทยเหรอ
ใช่ อยู่บุรีรัมย์ไม่ใช่เขาเป็นคนเกาหลีนี่แหละแล้วเขามีความตั้งใจคือเขาสามารถที่จะตั้งสิ่งของไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือว่าสิ่งใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยสามารถตั้ง
เออ
balance ให้มันอยู่บนหินได้
เฮ้ย
อย่างแบบเนี่ยดูจากภาพไปเลยนะคือเขาสามารถที่จะตั้งแม้กระทั่งแบบกาน้ำชาไข่ไก่ iPhone หรือแบบถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะเป็นแบบ Apple PowerBook G4 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพินขนาดใหญ่เขาก็สามารถที่จะตั้งบนแบบก้อนหินได้นี่นี่นี่เห็นไหมอย่างแบบมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์ก็มาตั้งบนก้อนหินให้เกิดความ balance ได้จนเขาได้แบบได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์แห่งความ balance อ่ะแบบนั้นเลยเราได้แบบอัปเดตอะไรที่แบบในโลกโซเชียลที่แบบเฮ้ย มันคือที่สุดจริงๆอ่ะเอามาให้เลยอ่ะ
เจ๋ง ถ้างั้นวันนี้นะฮะแต่เสียดายเวลาหมดลงแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับขอบคุณโซดาสิงห์ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
และก็ขอบคุณเสื้อผ้าจากสิงห์ไลฟ์นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้